สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาอยู่กับช่างอ้อนนี่คือเก่าครับ มาครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่งเลิกงานมาครับ ได้เป็นเมนูหมูครับพี่น้อง หมูนะครับ เดี๋ยวจะพาลาบหมูกินกันนะครับ เมนูนี้เฮ็ดง่ายๆนะครับพี่น้อง มา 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 มาเฮ็ดนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งเลยนะครับ เมนูนี้เฮ็ดง่ายๆแฮงครับ ใช้เวลาบ่โดนนะครับ ใส่พริกลงไปเลยครับ นี่ ใส่พริกลงไปครับ ข้าวคั่วครับ ใส่ข้าวคั่วลงไป นี่ แล้วก็น้ำปลาครับ ถอยไป น้ำปลาครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ ผงชูรสครับพี่น้อง นี่ ผงชูรสใส่ลงไปเลย อ่ะ มักแซ่บหลายใส่หลายๆ เอา ส่ำนี้ละ แล้วก็บักนาวครับพี่น้อง นี่ ใส่ลงไปนะครับ ถ้าผู้ใดมักส้มแฮงนะครับ ก็ใส่หลาย ผมใส่ส่ำนี้ซะก่อน ย่านมันส้มแฮงคือกัน เอา มานี่กันนี่ครับ หอม ใส่ลงไปเลย นี่ครับ เมนูลาบหมูนะครับ เฮ็ดง่ายๆเลยครับเนี่ย ส่ำนี้ก็ได้กินละนะครับ เนี่ย มาเบิ่งใกล้ๆ บาดนี้พู้นนะ นะครับ เมนูนี้เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้อง ใช้เวลาบ่โดนครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมชิมมันก่อน มันเป็นรสชาติแนวใด เอาช้อนดีกว่า ซดเลย ชิมคำใหญ่ๆเลย โอเค ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวไปลงจาน มา มา บาดนี้ครับ เทลงเลยได้บาดนี้ครับ โอ้ย ได้บักหลายเลย อ้าว เต็มจานเอเล่ นี่ คือได้หลายแท้บาดนี้ครับพี่น้อง คนแล้วเรียบร้อยครับ มา มา บาดนี้ครับ พู้นนะ โอ้ย เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเปิดกระติบข้าวก่อน ไอ้เมนูนี้เฮ็ดบ่ยากนะครับ คือจั่งที่บอกไปเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวซิมมันก่อน ซดเอา มีหนังหมูพร้อมนะครับ แซ่บๆเด้อนี่ ครับ จับมือก็ หนังหมูแบบกึดๆๆเลยครับ แซ่บนะครับ ต้นหอม ลาบหมูมันต้องกินกับผักหลายๆนะครับ สดไปเลย คำนี้นะ นะครับ จำฮะ แจ่ว เดี๋ยววางไว้ก่อน นะครับ ผักสะระแหน่ เพิ่งเลิกงานมาครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ มาเฮ็ดนี่แหละลาบหมูแบบใช้เวลาบ่โดนนะครับ ก็เลยเอามาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ยุบคำใหญ่ๆเลย หอม ต้องซดเอา แซ่บนะครับ ส่วนของคำแรกก็หอม หอมข้าวคั่วนะครับ มีบักนาวนิดๆ ถั่วพู ต้นหอม กัดหอมใส่ ขึ้นดังหินๆเลยหอม อีกจักคำครับพี่น้อง เกลือ แซ่บครับพี่น้อง มื้อนี้ลาบหมูนะครับ เอาลาบหมูนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เมนูนี้นะครับเฮ็ดง่ายๆนะครับพี่น้อง หลังจากเลิกงานมาแล้วสามารถใช้เวลาเฮ็ดบ่ถึง 10 นาทีครับ คือจั่งผมเอามาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะ กะเอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องนะครับ กะคือเก่าครับพี่น้อง เบิ่งคลิปนี้แล้วมักหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ